สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆ ในเดือนมีนาคม 2565 นะครับ วันนี้จะใช้ไพ่ที่ชื่อชุดว่า The Medieval Scapini นะครับ by Luigi Scapini นะครับ เป็นไพ่บรรยากาศของขลังในยุคกลาง ด้านหลังก็จะเป็นลายฉลุทองสวยงามเดี๋ยวเราสับไพ่แล้วเราลองมาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีเมถุนนะครับ ดูดวงในเดือนมีนาคม 2565 นะครับ เริ่มจากใบแรกเรื่องการงานกันเลยนะครับ ได้มหาดเล็กคทานะครับ คือดูรอบนี้เนี่ย การงานหลายๆราศีเนี่ยได้มหาดเล็กกันเยอะมากเลยครับ ก็แสดงว่า เป็นดวงที่เดือนมีนาเป็นดวงที่เหมาะสมกับคนหนุ่มสาวที่จะ ทำงานทำกิจการแล้วก็ก้าวหน้าเป็นพิเศษนะครับ หรือถ้าเป็นคุณผู้ใหญ่ในราศีต่างๆ โดยเฉพาะอย่างนี้คือราศีเมถุน ก็เหมาะที่จะต้องทำงานร่วมกับเด็กเจเนอเรชันใหม่ๆนะครับ หรือจะเป็นการทำงานที่เพื่อจะส่ง ลูกหลานเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ การเงิน ชาวราศีเมถุน ได้ไพ่ The Lover นะครับ ก็มีอยู่2ความหมายนะครับ ความหมายแรกก็คือว่าเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจอย่างมากว่า ท่านจะเลือกลงทุน ครั้งสำคัญให้กับเพื่อให้เงินของท่านงอกเงยนะครับ อีกทางนึง The Lover ก็อาจจะหมายถึงความรักตรงไปตรงมาก็ได้ว่าคุณอาจจะมี การ หารายได้ร่วมกันลงทุนร่วมกับคู่ของคุณนะครับ ความรักหรือซันของชาวราศีเมถุนดีมากนะครับ ก็คือ สดใสราบรื่นนะครับ ก็ถ้าคาดหวังจีบใครอยู่ก็จะสมหวัง ถ้าคบกันมานานแล้วก็จะมีโอกาสถึงแต่งงานนะครับ สุดท้ายเรื่องสุขภาพ ได้ Queen of Cup นะครับ ก็อาจจะแทนญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็ให้ระวังและก็ดูแลญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ อาจจะเป็นคุณย่าคุณยายหรือคุณแม่นะครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีเมถุนดูดวงในเดือนมีนาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ